ทำไมใครว่าอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงรู้จักเสี่ยวเล็กใช่ไหมมึงอยากตายเหรอ
ใครคือเขียวเล็ก
มึงไม่รู้จักก็ไม่ต้องรู้รู้ทั่วประเทศ
อยู่ที่ไหนอะเขียวเล็กอะ
โคตรแม่งอยู่ในวังแล้วไง
เหรอทำงานอะไรอะทำอะไรอยู่ในวัง
ให้เด็กแว้นกระทืบมึงด้วย
จอดไปจอดไป
ครับ
อะไรมาทุบรถทำไมเนี่ย นุ่ม นี่มาทุบทุบรถทำไมเนี่ย
นาฬิกาไปอย่างเล่า ตอนตีก็เป็นมือปืนแล้วไงตั้งมาแล้วไง
อ๋อมาทุบรถทำไม เอ้ยมาทุบรถตำรวจทำไม
ไม่รู้เหมือนกันกันไหน
นู่น
ไม่ได้ทุบ
ต้องทุบต้องฟันเนี่ย
โอเล็กมันทุบ
นี่น่าจะลอยคอนไง ดีนะ